ทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Rolling Sky Remix นั่นเองนะครับ เย้ เกมนี้นะครับผมก็เคยโหลดมาเล่นมาก่อนแต่ก่อนแล้วนะ 2021 มันไม่เหมือนตอนนี้เลยนะครับอ่ะมาตั้งแต่ไหนนี่ ลืมไปว่าตัวเองเอาไปโหลดนี่หว่า เราจะมาเล่นเพลง Faster นะครับ ของมันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันก็คล้ายกับ Rolling Sky นะ เพราะว่าแบบ เหมือนก๊อปมา มันไม่เหมือนหรอก มันไม่เหมือนกันการก๊อปอะมันไม่เหมือนกับการก๊อป มันเหมือนเขาเน้นอะ เขาเน้นมาได้สวยมาก ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วเกมนี้คิดถึงอะ เราเลยกลับมาเล่น ถ้าทุกคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ No ตาย ทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ผมจะบอกวิธีการ วิธีการโหลด แล้วก็สอนการสร้างทำ สร้างแบบ สร้างแบบที่ตัวเองชอบนะครับ โอ้ย เวล คนนี้เขาสร้างดีนะอันนี้เพลงนี้ผมไปโหลดมานะ ไปโหลดตั้งแต่ก่อนแล้ว ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปโด โอ้ยแม่ มันน่ากลัวชอบอยู่แบบเนี้ย เขาไม่ปรับง่ายๆด้วยไง น่ากลัว อ้าว 78น่าจะ78กว่า โคตรเยี่ยม เราจะมาลองเล่นเพลงนี้นะครับ เพลงนี้มันโหลดตั้งแต่ไหนอะ โหลดตั้งแต่เกม โอ้ เกม น่าจะตอนที่มันเป็นแบบ ก่อนดอแหละ เหมือนกัน ก่อนดอเหมือนกันนั่นแหละ มันโหลดมาพร้อมแบบโหลดมาทีเดียวสองเพลงเลยอะ เอาเอว ตรงนี้แหละ จะยากมากเลย ไม่ถึงด่านตรงนี้อะ เพลงนี้ใช้เวลา7 นาทีที่เขาทำนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเอง ถ้าผมบอกทำเองนะ ถ้าผมบอกเขาว่าผมทำเองนะ ถ้าเขาไปดูคลิปของคนที่ทำเพลงนี้ ผมก็จะโดน เบน ผมไม่เคยโกหกใคร จริงๆเลย ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยครับ แต่มึงใส่หูฟังถ้าใส่หูฟังมันก็ได้ยินเสียงเพลงอะ อย่าไปคิดมากทุกคน เล่นต่อครับ เราสามารถเล่นแนวนอนได้ด้วยนะ แนวนอนยากมากเลยถ้าผมใช้ control แบบ การเลื่อนแบบเนี่ยเลื่อนแบบเร็วๆแบบเนี้ย มันก็จะยิ่งเร็วกว่าอีกถ้าเราแบบเล่นแบบหน้าจอคว่ำนะ ไอ้ นี่ตามตั้งหลายรอบแล้วนะ ตั้งแต่เช้านี่ฝึกเล่นตั้งนานเล่นไม่ได้สักที ไม่ได้แล้วเพลงนี้ยากเกิน ปีก็เต้ อันนี้ไม่รู้ใครสร้างนะอันนี้น่าจะผมสร้างแหละ ผมสร้างเองพยายามสร้างได้สวยขึ้นเลยนะ ดูดิที่ผมสร้าง ถ้าใครบอกว่าสวยก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใครบอกไม่สวยก็กด dislike don't like กด don't like กดแบบไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยถ้าบอกว่าไม่สวยอะ หรือว่าจะพิมพ์มาว่าไม่สวยถ้าสวยก็สวยอะไรแบบเนี้ยได้ ตอนนี้ผมยังสร้างไม่เสร็จเลย มาครับผม โอ้ยยากมากตรงนี้ โอ้ my god ตรงนี้ ยากกว่าเดิมอีกโอ้ย my god ไปตัง โอ้โหโคตรสวย ตรงนี้สวยอยู่ตรงเดียวนะ ฝึกอย่างง่ายได้ โอ้ยค้าง อ้าว เราจะไปสร้างตรงนี้ ทุกคนก็ดูผมสร้างเองแหละ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ให้ทุกคนดูผมสร้างดีกว่า จะได้ดูผลที่ผมทำ โอ้โห my god โคตรงง ไม่น่าไปทำฟิลเตอร์เมื่อกี้เลย โหดมาก แบบนี้น่าจะได้ เราจะลองเล่นแบบแนวคว่ำด้วย Yes วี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 ก้า ก้า เพลงยากหน่อย ถ้าเราเล่นเป็นนะคะ เราจะ พูดยังไม่ทันจบเลย ในแบบแนวนี้ดีกว่าแนวตั้ง แนวนอนไม่น่าได้ แนวคว่ำ จะบอกว่าแนวคว่ำนะมั้ง ตอนนั้นผม รู้ไหมว่าผม โอ้โห จะตาย ทุกคนรู้ไหมว่าผม ทำแบบนี้ได้ไง เพราะว่าผมไปเรียน Geography มาแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปเรียนคณิต หลังจากนั้นผมก็ไปเรียน Geographic หลังจากนั้นก็เรียนศิลปะ แล้วก็ได้ทันที อันนี้ผมโม้ ยากมากแม่ โอ้ย ยากมากคนนี้ เพลงนี้ต้องสำหรับผม ไม่มีใครชื่ออย่างผมได้ จะตาย จะตาย น่ากลัวมากค่ะ วันนี้ก็จะเพียว โอ้ my god ไม่นะ รอภาค3 Q and L Q and Q ว้าว เว เว แม่ จุกจุก ยากมากเลย ผมทำให้มันสวยมากเลย ตรงนี้แหละผมว่ามันแบบมันยากกว่าที่คิดเลยนะ สวยอะ ทำภาพดีซะด้วย เอาอีกแล้วนะ ชอบทางนะมันไป โอเคหยุดค้างหน่อย หยุดค้างหน่อย อ้าว จะลองเหมือนแมวน้อยแล้วกัน โอ้โห โยเจกอยู่ ทุกคน ถ้าว่ามัน ถ้าทุกคนน่ะ บอกถ้าทุกคนคิดว่าตัวเองเล่นไม่ได้ทุกคนก็บอกเลยนะ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะ แต่ว่าไม่มีคนเล่นหรอกต่างประเทศบอกแทนนะ This and you know เออ Yes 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 อ้า <coughs> ผมมันนั่งตายอยู่เนี่ย ผมไม่เอาละเล่นแบบแนวตั้งเลยว่ะ เป็นลมตายแล้วเนี่ย เย่ โคตรง่ายครับผมสำหรับผมเนี่ย ผมไม่มีคอนเทนต์ทำ ก็เลยเอาอันนี้มาแทน ถ้าผู้คนไม่ชอบก็ ไม่เป็นไร โอ้ยส่งอะไรมานักหนาเนี้ยเพื่อนฉันเนี่ย Let it go let it go let it go as you know let it go go มีคนเรียนเสียงร้องวัว ไม่เห็นเพราะเลย เฮ้ยแต่ตรงนี้มันแบบมันมองค่อยมันมองโคตรยากเลย โอ้โหโอ้ my god อ๋อ ฝากช่วยด้วย หายละ มันชอบเป็นแบบเนี้ย ยากมากโอ้ยเสียงอะไรเนี่ย ยากมากตรงนี้ ไม่รู้ผมเสลดติดคอทำไมไอบ่อยจัง ถ้าผมเป็นโควิดผมจะฆ่าโควิดตายเดี๋ยวนี้เลย อยากทำคลิปกับเพื่อนบ้างอะถ้าผมทำคลิปกับเพื่อนนะเพื่อนจะให้ผมแบบเพื่อนจะชวนผมไปทำ Brookhaven นะครับ ถ้าแบบทำคอนเทนต์แบบนี้นะทุกคนน่าจะไม่ชอบเลย โอ้ยยากมากตรงนี้ เล่นไม่ค่อยมองโอ้โห ตรงเนี้ยโอ้โหขี้ค้างมากเลย ตายเมื่อกี้ ไม่อะ ไม่ เราต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ ถ้าเราผ่านนะเราจะกลับมาสร้างใหม่ โอ้คลิปนี้นานกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ย บินครับผม Yes อ้าว ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็จบอย่างง่ายดายแล้วกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ